สามราศียิ่งแก่ยิ่งรวย ดวงชะตาเด่นมากในบั้นปลายชีวิตสำหรับสามราศีที่มีเกณฑ์ดีในช่วงบั้นปลายชีวิตเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งรวย เผยราศีที่มีอุปสรรคมาทั้งชีวิตต้องดิ้นรนหลายอย่างทั้งหน้าที่การงาน ชีวิตจะขยับให้สุขสบายขึ้นบ้าง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสามราศียิ่งแก่ยิ่งรวยดวงชะตาเด่นมากในช่วงบั้นปลายชีวิตได้แก่ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีเมษต้องเหน็ดเหนื่อยตลอดชีวิตต้องเจอกับอุปสรรคมากมายนานับประการชีวิตไม่เคยสบายต้องปาดเหงื่อต้องสู้ทนอยู่ลูกเดียวด้วยเหตุที่ชีวิตต้องเจอกับอุปสรรคเสมอจึงทำให้กว่าจะประสบความสำเร็จต้องซักกลางๆคนกว่าจะรวยได้เคล็ดลับการทำบุญขอแนะนำให้ชาวราศีเมษทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เช่นการไถ่ชีวิตสัตว์การงดทานเนื้อสัตว์เป็นต้นอานิสงส์จะส่งผลหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมดวงของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะโลดโผนมากไม่ค่อยได้อยู่ในถิ่นเกิดอาจจะเกิดที่หนึ่งแล้วไปทำงานอีกที่หนึ่งแบบนี้จะมีโอกาสรวยแต่ถ้าอยู่กับที่ก็มีโอกาสรุ่งแต่ไม่เต็มที่ชาวราศีพิจิกพื้นฐานเป็นราศีนักสู้ชีวิตต้องสู้ฝ่าฟันต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตที่ดีพื้นฐานชีวิตไม่ค่อยมีอะไรแต่จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยสองมือของเขาเองแถมดวงพึ่งพาใครไม่ค่อยได้จึงทำให้รวยช้าไปหน่อยแต่สุดท้ายก็รวยเคล็ดลับการทำบุญแนะนำให้ชาวราศีพิจิกหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆยิ่งถ้าบูชาพระประจำวันเกิดด้วยก็จะเป็นการเสริมดวงได้อย่างดีมาก ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรเป็นคนขยันอดทนหนักเอาเบาสู้เป็นราศีที่ทนทานยากแถมชาวราศีมังกรเป็นราศีทวารคือเป็นคนที่ดวงชะตามีความโดดเด่นมีโอกาสยิ่งใหญ่จะประสบความสำเร็จได้เรื่องการเงินชาวราศีมังกรเป็นคนมัธยัสถ์อดออมค่อนข้างวางแผนการเงินได้ดีเรื่องจำเป็นไม่ค่อยจะจ่ายแต่จะจ่ายกับเรื่องที่ไม่จำเป็นแต่ถูกใจก็ให้เลยแต่ก็ไม่บ่อยเลยทำให้มีเงินเก็บชาวราศีมังกรสัญลักษณ์ของเขาคือดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ชีวิตเจอกับอุปสรรคแต่ดวงจะดีในภายหลังเรียกว่าต้นร้ายปลายดีจะรวยเอาตอนแก่ เคล็ดลับการทำบุญ แนะนำให้ชาวราศีมังกรทำบุญตามวัดเล็กๆ วัดเก่าๆ หรือทำบุญร่วมสร้างวัดโบสถ์ โรงพยาบาล โรงเรียน จะเป็นการเสริมดวงให้เป็นอย่างดี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ